Drawn from other dimensions of the multiverse, to cast spells.
โอเคนะครับ นี่นะครับ ในสุดเราก็ได้มานะครับ อีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกนี้คือมะม่วงอะไรนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน เราก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ กับการที่เรามาทำคลิปในการที่จะมาลองปอกมะม่วงกันอีกนะครับ คลิปครั้งก่อนเนี่ยที่เราปอกมะม่วงไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหลายประมาณสัก2ปีเลยมั้งครับ ปี2ปีได้นะครับ ที่ผมไม่ได้มาทำคลิป แนวๆของการปอกมะม่วงนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่เดี๋ยวเราจะลองกลับมา ปอกมะม่วงดูกันนะครับ ว่ามะม่วงที่สวนไทรใหญ่ของเรานะครับ มันมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็รสชาติเป็นยังไงนะครับ ปอกออกมาแล้ว มันจะยังน่ากินอยู่หรือเปล่านะครับ ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ ก็คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ไปดูกันนะครับ ว่ามะม่วงที่เราเก็บมาจากสวนนะครับ พอปอกออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นคลิปที่ผมยังไม่มีมะม่วงอยู่ในมือนะครับ ตอนนี้จะเป็นโต๊ะว่างเปล่านะครับ ยังไม่มีมะม่วงเลยนะครับ ดังนั้นในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองไปขโมยมะม่วงกันนะครับ ขโมยมะม่วงจากสวนตัวเองดูกันนะครับ ว่า เราจะขโมยพันธุ์ไหนมาได้บ้างนะครับ ตอนนี้เรานั่งกันอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเอามะม่วงที่สวนนะครับ แต่ว่าไม่ต้อง รอนานนะครับ เดี๋ยวเราจะ แวะไปเอากันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอเสกคาถานี้นะครับ จึง โอเคนะครับ ได้ละ เรียบร้อยนะครับ นี่ ผมมีช่องทางในการขโมยนะครับมะม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ตรงหน้าผมเองนะครับ แต่ว่ามีเวลา จำกัดนะครับ เดี๋ยวเราไป ขโมยมะม่วงลูกแรกกันมาก่อน เขาจะเป็นมะม่วงอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ จึง นะครับ เวลามีน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มดูนะ เอาละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ได้มาแล้วนะครับ โอเค ชี้ โอเคนี่ครับ ได้มาละ ลูกนี้ห่อถุงนะครับถุงก็จะเป็นถุงค่อนข้างเก่านิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังพอที่จะห่อไอ้เจ้า ลูกนี้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันข้างในนะครับว่า ลูกนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคมา นี่นะครับได้ละเราแกะดูกันข้างใน โอ้ ขั้วมันหลุด เรียบร้อยนะครับนี่ นี่นะครับก็ได้เจ้าลูกนี้มาครับ เป็นมะม่วงแดงจักรพรรดินะครับ น่าจะประมาณ7ขีดได้นะครับ7ขีดถึง8ขีด ได้นะครับโอเค นี่นะครับเป็นมะม่วงที่เรา ขโมยมานะครับนี่ เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะ มาปอกไอ้เจ้าลูกนี้กันลูกนี้มันก็จะเป็นลูกที่ พอกินขนาดพอกินนะครับขนาดพอเหมาะพอกินเลย นะ แล้วก็ นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการปอกเจ้าลูกนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา มาเริ่มปอกเลยดีกว่าเนาะ มาเดี๋ยวขอเตรียม อุปกรณ์ในการปอกสักเล็กน้อยนะครับนี่ ครับแล้วก็มีดนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาปอก เจ้าลูกนี้กันนะครับ นี่ เราใส่จานนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะปอกจากขั้วเขาก่อนนะครับเดี๋ยวหักขั้วนิดนึง ขั้วเหนียวเลยนะครับเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตัดเหนียวก็ได้นะครับ โอเค สุกเรียบร้อยนะครับ ดูจากสีนะครับสีเหลืองๆแบบนี้ นะผมจะปอกนะครับ เหมือนเดิมนะครับฝีมือการปอกของผมนะก็ เป็นฝีมือที่แบบมืออาชีพมากๆนะครับปอกแล้วก็ เนื้อหลุดเนื้อร่วงกันเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็อยากจะเอามาปอกโชว์นะครับให้ ทุกท่านได้ดูกันนะครับ หอมนะครับ คือมะม่วงแดงจักรพรรดินะครับเขาจะเป็นมะม่วงที่ หวานนะครับหวานหอมมากๆเลย ในกลุ่มมะม่วงแดงนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบ โดยส่วนตัวนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบ มะม่วง แดงจักรพรรดินี้นะครับในเรื่องรสชาติเนี่ยมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะหวานแล้วก็ อมเปรี้ยวแทบจะไม่มีเลยนะครับหรือเรียกว่าน้อยมากๆเลยนะครับ นี่คือรสชาติจากที่สวนของเรานะครับสวนไทรใหญ่ของเรานะครับ แล้วก็ มีกลิ่นนะครับกลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะหอมมากทีเดียว นะครับส่วนเรื่องความแน่นเนี่ยก็จะแน่นประมาณ หนึ่งทีเดียวนะครับมีความแน่นทีเดียวเลยล่ะ นะครับสำหรับลูกนี้เนี่ยในแบบที่ว่าสุกแบบ กำลังดีนะครับแต่ถ้าเกิดสุกกว่านี้มันก็จะหอมกว่านี้อีกนะครับหอมหวานกว่านี้อีกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะปอกแบบ นี้นะครับนี่ ปอกแบบนี้ โอเคแล้วผมก็จะใส่ใน ถ้วยไม้อีกนะครับเนี่ยถ้วยไม้ยังเป็น ไม้มะม่วงเลยนะครับ นะครับชอบมะม่วงขนาดไหนก็คิดดูแล้วกันนะครับ เนื้อค่อนข้างแน่นนะครับเนี่ย เนื้อค่อนข้างแน่นทีเดียว นะครับ นี่แล้วก็มีส่วนนี้อีกนะครับก็ จริงๆถ้าจะปอกใส่จานก็ต้องปอกทั้งลูกนะครับแล้วก็ ใส่จานใส่ตู้เย็นนะครับแล้วก็กินตอนเย็นๆก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคผมจะปอกประมาณนี้พอสังเขปนะครับพอที่จะ ให้ทราบรสชาตินะครับว่าเป็นยังไง โอเค มันจะค่อนข้างแน่นอยู่นะครับลูกนี้ ใช้ได้ทีเดียว โอเค อีกสักนิดนึงนะครับด้านข้าง มา ครับเพื่อที่จะ ชิมให้ได้รู้ว่าเขารสชาติโดยเฉลี่ยเป็นยังไงนะครับโอเคสำหรับเจ้าลูกนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับ ก็คือเป็นอันที่เราปอกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมเลยดีกว่า มานะครับจากการชิมนะครับ ลูกนี้นะครับมันก็เป็นลูกที่แบบเนื้อยังแบบแน่นๆนะครับเนี่ยยังค่อนข้างที่จะแน่นๆอยู่ นะครับแน่นๆอยู่นะครับไม่ได้แบบว่า นิ่มสุกแบบเหลวนะครับโอเค รสชาติเนี่ย มีความ แน่นนะครับมีความแน่นมีความมันด้วยนะครับ แล้วก็ มีความหวานนะครับติด เปรี้ยวแบบเล็กๆที่ปลายลิ้นนะครับเนี่ย สำหรับลูกนี้นะครับ หวานหอมนะครับ มันจะหวานหอมในปากนะครับ อร่อย อร่อยทีเดียวนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบ มะม่วงในแนวแบบ เนื้อแน่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็แบบ ไม่มีแป้งนะครับไอ้เจ้ามะม่วงพวกพันธุ์ไต้หวันทั้งหลายเนี่ย มันก็จะมีข้อดีตรงนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเราฝานๆดูนะครับ เนื้อตรงเนี้ยมันจะไม่ได้เป็นแบบคราบขาวๆนะครับ เหมือนกับ มะม่วงพันธุ์อื่นๆนะครับ ครับ อย่างพวกเขียวเสวยอย่างเงี้ยครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ แถวๆตรง กลางๆนะครับ กลางๆตรงนี้มันจะเป็นแบบเป็นขาวๆหน่อยนะครับ ตอนนั้นเราจะเห็นว่ามันเป็นเนื้อแป้งๆนะครับ เดี๋ยวจะชิมส่วนอื่นๆกันบ้างนะครับ ของลูก รสชาติใกล้เคียงกันนะครับ กินได้ทั้งวันแน่นอนนะครับ แบบนี้สำหรับคอมะม่วงนะครับ เดี๋ยวดูตรงท้ายๆนะครับ ท้ายๆจะเป็นยังไงบ้าง ท้ายๆจะหวานกว่านะครับ ตรงก้นๆของมันนะครับ บริเวณนี้ครับ เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ เวลาเขาเริ่มสุกครับ จะสุกจากตรงท้ายๆมาก่อนนะครับ แล้วก็ไปถึงตรงแถวๆด้านบนของลูกนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะของรสชาติแล้วก็ผิวแล้วก็เนื้อของเจ้าลูกนี้นะครับ มันจะมีลูกที่แบบสุกกว่านี้นะครับ สุก เยอะกว่านี้มากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นลูกที่ผมก็ลองทานมาเหมือนกันนะครับ จะเป็น พันธุ์ มะม่วงนะครับ ที่เหมาะสำหรับกินกับข้าวเหนียวมากเลยนะครับ ข้าวเหนียวมูนเนี่ยครับ จะอร่อยมากๆเลย เนื้อเนียนนะครับ เนื้อละเอียด นะครับ แล้วก็หวานหวานหอมนะครับ ก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองบ้านผมเองเนี่ยสวนผมเองเนี่ยก็คือ อายไปเลยก็ได้นะครับ คือกินกับ แดงจักรพรรดินะครับ ที่สุกมากๆเนี่ย คือ ลื่นกลืนไปกับ เจ้าตัวข้าวเหนียวเนี่ยมากๆเลยครับ ผมเชียร์มากนะครับ ถ้าเกิดว่า เน้นกินสุกนะครับ ผู้ใหญ่นะครับ ผู้สูงอายุนะครับ บางท่าน ที่ไม่ได้ น้ำตาลในเลือดสูงนะครับ แนะนำว่าถ้าน้ำตาลในเลือดไม่สูงนะครับ ก็แนะนำว่าแดงจักรพรรดินะครับ กับข้าวเหนียวนะครับ เหมาะมากๆนะครับ ในการกินเพื่อที่จะแบบenjoy นะครับ กับรสชาติแล้วก็ เรียกว่าอะไรเดียคือเหมือนกับ หน้ามะม่วงทีหนึ่งก็กินของที่แบบเป็นซีซั่นนั้นๆนะครับ ก็ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ก็เป็นหนึ่งในนั้นเลยนะครับหนึ่งใน ขนมหนึ่งในอาหารที่ ต้องทานนะครับ ในฤดูกาลนี้เลยก็ได้ก็ว่าได้นะครับ โอเค นะครับ นี่ผมอยู่กับลูกนี้เนี่ย ลูกประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ ที่ ชอบกินมะม่วงนะครับ ก็ ลูกหนึ่งผมว่าก็หมดได้นะครับ ลูกนี้ไม่ถึงกิโล นะครับ ประมาณ8 ขีดได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็นส่วนตัวผมชอบนะ ก็คือ รอให้สุกกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงประมาณสัก วันหนึ่งก็ได้ อีกสัก2วันนะครับ ไม่เกิน2วันเนี่ย ผมก็ชอบแนวๆนั้นนะครับ ก็จะ ได้หวานกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ ความนิ่มของเนื้อจะนิ่มกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ก็อร่อยนะครับ <laughs> ขออนุญาตกินไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะครับ โอเค นะครับ คือวันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่สวนนะครับ ก็เลยแบบใช้วิธี เอามะม่วงมากินกันแบบนี้นะครับ โอเค ก็ เป็น ลักษณะของคลิปแนวๆใหม่นะครับ ที่ผมทำขึ้นมาเพื่อ ที่ให้แฟนๆของช่องเรานะครับ ก็จะได้แบบมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ จะได้ ไม่เบื่อกับแนวทางของ ช่อง YouTube ที่เป็นเกษตรมากจนเกินไปนะครับ ก็ มาเป็นแนวๆนี้บ้างนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ผมจะไม่ได้มีแค่มะม่วงพันธุ์เดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอานะครับ เรียกว่าไปขโมยมาอีกพันหนึ่งดีกว่านะครับ อีกพันหนึ่งที่ผมไม่ได้ ทำการรีวิวในการปอกบ่อยมากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้พูดถึงแบบ ในหลายๆคลิปมากมายนะครับ จะมีแค่บางคลิปแค่นั้นเอง เพราะว่าเป็นพันธุ์ที่เราปลูกไว้ไม่เยอะนะครับ มันก็คือเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขโมยอีกทีนะครับ พันธุ์อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไป ขโมยมะม่วงจากสวนมานะครับ กันเลยดีกว่านะครับ โอเค เริ่มเลยนะ เหมือนเดิมนะครับ หาก่อนนะ เอาพันธุ์ไหนดีล่ะ เดี๋ยวขอหาก่อนนะครับ สแกนนิดนึง โอเค ได้ละ โอเค ไป กันเลย โอเค ได้นะครับ เรียบร้อยละ นะ เดี๋ยวเราไปขโมยกันดีกว่าเนาะล้วงนิดนึง นี่นะ หาก่อนนะ ครับ ได้ละ โอเค ลูกนี้แหละ นี่นะ หักแล้ว นะครับ อ่ะ ได้ละ โอเคลูกนี้แหละ โอเคนะครับ นี่นะครับ ในสุดเราก็ได้มานะครับอีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกนี้คือมะม่วงอะไรนะครับ ให้ดูกัน ใกล้ๆดีกว่านี่นะครับ มันคือมะม่วงที่เราเรียกกันสั้นๆนะครับว่าเป็นมะม่วงแอปเปิลนะครับ ชื่อของเขาคือมะม่วงไข่มุกแดงนะครับเป็นมะม่วงแอปเปิลแดงนะครับมันจะมีพวก R2 นะครับ R2 เป็นมะม่วงแอปเปิลที่เป็นแบบเหลืองนะครับ แต่เนี้ยมันเป็นมะม่วงแอปเปิลแดงนะครับก็รสชาติไม่เหมือนกันนะครับ เนื้อก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็กลิ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับโอเคเป็นมะม่วงพันธุ์ไต้หวันอีกพันธุ์หนึ่งนะครับที่ ปลูกแล้วก็โตในสวนของเรานะครับแล้วก็ออกผลผลิตในสวนของเรานะครับสวนไทรใหญ่ของเราครับ จริงๆจำนวนต้นเขาไม่เยอะนะครับแล้วก็ด้วยความที่ลูกเขาเนี่ยจะค่อนข้างเล็กนะครับจะเล็กกว่า มะม่วงไต้หวัน พันธุ์ ก็ไม่เชิงนะครับมันก็ไม่ได้เล็กที่สุดนะครับแต่ว่ามันก็เล็กกว่าใครในหลายๆหลายๆพันธุ์ในสวนไทรใหญ่ของเรานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวลูกนี้ เรามาทำการ ปอกกินกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสภาพของลูกนี้เนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะไปทางสุกนะครับเนี่ยสุกประมาณนึงเลยแหละ นะครับสุกประมาณนึงเลยนะครับโอเค นะครับ มีกลิ่นประมาณหนึ่งนะครับ กลิ่นหอมนะครับ นี่คือกลิ่นหอมละ กลิ่นหอมประมาณหนึ่งละ เดี๋ยวเรา ไป ปอกเลยดีกว่านะครับ มาปอกกันเลย โอเค มาจานใบเดิมนะครับ ไม่ได้สิ เดี๋ยวผมต้องแยกนิดนึง ครับ เดี๋ยวผมจะสับสนเองนะ โอเคนะครับ ลูกนี้ ปอกเลยนะครับ ชึบ มา นี่นะครับ สี นะครับ สีมันก็จะ ดูสิครับ ไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะครับ ก็จะแตกต่างนิดนึงนะครับ เมื่อเทียบกับแดงจักรพรรดินะครับ โอเค จะปอกส่วนอื่นต่อไปเนาะ มา นี่นะครับ ปอกนะ มะม่วงไข่มุกแดงนะครับ โอเค กลิ่นของมันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกลิ่นของที่มาจากไอ้เจ้าแดงจักรพรรดินะครับ มันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันเนี่ยผมก็บอกไม่ถูกนะครับ แต่ว่าไม่ได้กลิ่นขี้ใต้นะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่า จากมะม่วงจักรพรรดิหรือไข่มุกแดงที่สวนอื่นเนี่ยบางทีอาจจะ เห็นว่ามีพวกกลิ่นขี้ใต้นะครับ แต่ว่าที่สวนเราเนี่ยไม่มีนะครับ คือ ไม่มีกลิ่นขี้ใต้นั้นเลยนะครับ เนาะ เนี่ยครับ ดมดูจะรู้เลยว่าหอมมากเลย โอเค เดี๋ยวปอกสักประมาณหนึ่งก่อนเนาะ นี่นะครับ นี่ปอกมาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ให้ดูเนื้อแบบใกล้ๆนะครับ พอดีผมไม่ได้ตั้งกล้องด้านบนไว้นะครับ มันก็เลยแบบ ต้องใช้วิธีนี้เอานะครับ ยื่นแบบนี้ดีกว่า โอเค ผมจะปอกด้านนี้ก่อน นะครับ เป็นฝีมือการปลอกที่ มืออาชีพมากๆนะครับ อุ้ย <laughs> นะครับ โอเคนะครับ มันก็ร่วงมานะครับ นี่ นะครับ จะให้ดูว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบคราบๆสีขาวๆที่เป็นแบบเนื้อแป้งให้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะกินเลยดีกว่า ใส่จานผมก็ได้ครับ สัก 2-3 ชิ้นนะครับ ในบางปีผมเองอะผมก็ยังไม่ได้กินเลยนะครับ เพราะว่า วุ่นวายกับการแบบ ขายลูกนี่นะครับผม โอเค ขายเจ้าผลผลิตนี่นะครับ ผมจะเริ่มกินเลยนะ นี่นะครับ บอกเมื่อกี้เลยนะครับเนี่ย มีความหวานครับ มีความหวานหอมนะครับ ลูกนี้เนี่ย สุกกว่าลูกแดงจักรพรรดิเมื่อสักครู่นะครับ เขามีความหวานหอมนะครับ แล้วก็ เนื้อนะครับ จะไปในทางฉ่ำ นะครับ เนื้อจะไปในทางฉ่ำมากกว่านะครับ มากกว่าเจ้า แดงจักรพรรดินะครับ เขาเรียกว่ายังไงดี ความหอมในเนื้อนะครับ ความหอมในเนื้อ ของไข่มุกแดงเนี่ย จะมีน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับแดงจักรพรรดินะครับ ส่วนไข่มุกแดงเนี่ย จะไปในทาง มีเนื้อที่ฉ่ำกว่า ครับ มีเนื้อที่ฉ่ำกว่า แล้วก็ เรื่องความแน่นนะครับ น้อยกว่าเจ้าแดงจักรพรรดินิดนึง แต่มาเทียบกันนะครับ เปรียบเทียบกับมะม่วงไทยเนี่ย ความที่เป็นเสี้ยนเป็นสากเนี่ยจะไม่มีนะครับ ทั้งสองพันธุ์เลย แล้วก็พันธุ์อื่นๆที่ปลูกในสวนเราด้วยเนี่ยครับ งาช้างแดงก็เหมือนกันนะครับ จะไม่ได้เป็นแบบเสี้ยนๆสากๆอย่างนั้นนะครับ นะครับ สำหรับเจ้า ไข่มุกแดงนะครับ ผมก็แนะนำว่า ให้กินไปทางแบบนี้ครับ สุกๆแบบนี้ครับ ก็จะหวานนะครับ หวานกว่าหอมกว่าฉ่ำกว่านะครับ ถามว่า กินกับข้าวเหนียวมะม่วงได้ไหมนะครับ ได้นะครับ ได้เลยล่ะครับ มันคือได้เลย ได้แบบว่า เนียนนะครับ เนียนแบบไปทางเดียวกันกับรสชาติของ ข้าวเหนียวเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ฝากไว้นะครับ อีกพันหนึ่งนะครับ ที่ บางทีเราก็กิน น้ำดอกไม้สีทองนะครับ คือน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยที่สวนของผมก็มีเหมือนกันนะครับ มีเช่นเดียวกันนะครับ คุณพ่อก็เพิ่มปลูกเพิ่มไว้นะ เพราะว่ามีลูกค้าหลายๆท่านเขาก็ชอบกันนะครับ เขาชอบกินน้ำม่วงที่ พื้นฐานดั้งเดิมที่อยู่กับเมืองไทยมานานนะครับ ก็น้ำดอกไม้สีทองก็เป็นพันธุ์ที่ ซื้อง่ายหาง่ายหากินง่ายนะครับ แล้วก็เป็นรสชาติที่แบบรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับไอ้เจ้า2พันธุ์นี้เนี่ยเผื่อใครยังไม่ลองนะครับ ก็ ลองดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินกันว่า มันจะ ลูกใหญ่มันจะอร่อยไหมมันจะกินกับ ข้าวเหนียวได้หรือเปล่านะครับ ก็ ลองฝากไว้นะครับ ลองหาไปทานกันดูนะครับ จากสวนไหนก็ได้นะครับ ลองดูแบบ มะม่วงแดงจักรพรรดินะครับ แล้วก็ไข่มุกแดงนะครับ ลองดูนะครับ ลองหาไปลองทานดูก่อนนะครับ แล้วท่านก็จะชอบนะครับ ในรสชาติของมันเลยนะครับ ในแบบกินสุกนะครับ แนะนำเป็นไข่มุกแดงนะครับ แล้วก็ จะกินเป็นแบบแก่ แล้วก็กินเป็นแบบสุกเลยนะครับ แดงจักรพรรดิก็ยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับในจำนวน มะม่วงที่เป็น พันธุ์ไต้หวันทั้งหลายนะครับ เพิ่มเติมมันก็คือเรื่องของความหอมนะครับ แดงจักรพรรดิจะค่อนข้างหอมมากทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ ความหวานนะครับ มันเรียกว่าเป็นแบบหวาน เรียกว่าหวานน้ำผึ้งเลยก็ได้นะครับ มันถ้าเกิดว่าเป็นแดงจักรพรรดิถ้าเราแบบทิ้งไว้ให้จนแบบ เขาสุกไปเลยนะครับ ผมเรียกว่าหวานน้ำผึ้งเลยนะครับ เช่นเดียวกันกับงาช้างแดงด้วยเหมือนกันนะครับ งาช้างแดงอาจจะมีติดเปรี้ยวเล็กๆนะครับ นิดๆตรงปลายนะครับ มากกว่าทางด้านของเจ้าแดงจักรพรรดินิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปของมะม่วงพันธุ์อื่นๆ เดี๋ยวผมจะลองทำทยอยเพิ่มเติมกันเข้ามาอีกนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่ผมมาลองทำการปอกมะม่วงให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้อน รำลึกถึงคลิปสมัยก่อนที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับ ก็สนุกดีนะครับ ในตำแหน่ง location ใหม่ก็มาลองทำ คอนเทนต์แบบนี้อีกทีนะครับ สำหรับท่านที่มาติดตามชมช่องสวนไทรใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ ฝากช่องเล็กๆของเราไว้สักช่องหนึ่งนะครับ ให้ท่านได้กดติดตามเพื่อที่จะ ได้ รับทราบข้อมูลข่าวสารทางด้านการเกษตรนะครับ ผลผลิตกิจกรรมที่อยู่ในสวนไทรใหญ่ของเรานะครับ ก็เป็นสวนเล็กๆนะครับ อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ คุณพ่อผมก็ดูแลสวนนี้เป็นหลักนะครับ แล้วผมก็จะแบบ ขึ้นไปดูแลด้วยนะครับ ไปช่วยงานนะครับ วางระบบต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกระบบน้ำระบบอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะมีคลิปเอาไว้ให้นะครับ ที่จะไปลองติดตามดูได้นะครับ ในช่องเราก็มีค่อนข้างจะ เป็นหลัก ร้อยคลิปแล้วเหมือนกันนะครับ ไปติดตามดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็กดชอบกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดแบ่งปันนะครับ กดแชร์ไปในช่องทางโซเชียลมีเดียของท่านอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรนะครับ เทคโนโลยีทางการเกษตรนะครับ เทคโนโลยีทางด้าน ของ วัสดุ อุปกรณ์นะครับ เคมีภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำเพิ่มเติมเผื่อไว้ด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะต้องทำการ ชิมเจ้า มะม่วงนะครับ2ลูกนี้นะครับ ให้หมดนะครับ แล้วก็ปอกใส่ในตู้เย็นไว้นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ผมก็จะกลับมากินนะครับ ก็จะอร่อย ลื่นแล้วก็เย็นนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายนะครับ